ลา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  ยังจำได้ใช่ไหม วันนั้นเราอยู่ด้วยกัน ช่างดูพิเศษกว่าวันไหน ในบ้านมีรอยยิ้ม ทุกคนต่างอิ่มหัวใจ คล้องรักพันผูกดูแลกัน เราพร้อมหน้าตรงนี้ ยินดีและสบสายตา ร่วมสร้างเวลาแห่งความฝัน ใครคนหนึ่งเปล่งเสียง ข้างๆก็เริ่มร้องตามเหมือนเสียงความสุขได้ลอยมา ลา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  ส่งต่อความรักจากใจถึงใจจับมือกันไว้เชื่อมใจถึงกันบ้านคงไม่ใช่บ้านถ้าลืมคำว่าเรา หากได้ยินเสียงเพลงนี้ครั้งใดอยากให้ลองย้อนไปครั้งเก่าความสุขในบ้านเรานั้นสวยงามเพียงใด ลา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  ลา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  ทำนองยังคงเพราะ ทุกโน้ตยังจับหัวใจ และเตือนให้เรายังคิดถึง ทะเลาะกันกี่ครั้งเพียงแค่ยังจำเสียงหนึ่ง ก็ยิ้มให้กันได้ดังเดิม ลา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  ส่งต่อความรักจากใจถึงใจจับมือกันไว้เชื่อมใจถึงกันบ้านคงไม่ใช่บ้านถ้าลืมคำว่าเรา หากได้ยินเสียงเพลงนี้ครั้งใดอยากให้ลองนึกย้อนไปครั้งเก่าความสุขในบ้านเรานั้นสวยงามเพียงใด ส่งต่อความรักจากใจถึงใจจับมือกันไว้เชื่อมใจถึงกันบ้านคงไม่ใช่บ้านถ้าลืมคำว่าเรา หากได้ยินเสียงเพลงนี้ครั้งใดอยากให้ลองนึกย้อนไปครั้งเก่าความสุขในบ้านเรานั้นสวยงามเพียงใด ลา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  ลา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  La la.
โอเคนะครับนี่ก็คือคลิปที่ทางที่บ้านทำมาแล้วผมก็ไปเห็นมาจริงๆก็ไม่ได้ขออนุญาตเขาเพื่อที่จะเอามาอะไรกันนะครับยังไงก็ ผมว่าก็จะพูดขอบคุณนะครับว่าขอบคุณมากๆที่แบบว่าเอ็นดูพวกเราสองคนนะครับถึงจะรู้นะฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ จิ้นเราก็ตามหรือว่าสนับสนุนเราทั้งคู่ก็ตามเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่า ไม่ได้รู้อยู่แล้วแหละว่าเราเนี่ยจะได้เล่นด้วยกันหรือเปล่าหรือไม่ได้เล่นด้วยกันหรือเปล่าแต่ก็ ยังให้ความรักแล้วก็ยังสนับสนุนพวกเราต่อไปไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม อยากจะบอกพี่ๆทุกคนว่า จริงๆไม่ใช่แค่บ้านนี้บ้านเดียวนะครับและขอบคุณทุกคนจริงที่ นะฮะคอยสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะฮะแล้วพวกเราเองก็รับรู้ครับไม่ใช่ว่าไม่คอมเมนต์ไม่รีทวิตไม่อะไรเนี่ยแล้วจะไม่รับรู้นะครับพวกเรารู้ทุกอย่างถึงผมเองเนี่ยจะไม่ได้อยู่ ในกลุ่มไลน์นั้นก็ตามนะครับผมเองไม่ได้อยู่ในบ้านนั้นผมไม่ได้ follow บ้านนั้นเลยนะฮะแต่ว่าทำไมผมถึงรู้ผมถึงดูผมดูตลอดครับน้องเองก็เหมือนกันนะฮะ เวลาเจอหน้ากันก็จะพูดกันเสมอว่าเฮ้ยพี่คิมพี่คิมดูดีเนี่ยขึ้นเพจคู่รักเกย์พี่ว่านี่คลิปของบ้านนู้นนี่หว่าเนี่ยเอ้ยนี่ลูกของบ้านนี้นี่หว่านี่พี่คนนี้เป็นคนถ่ายนี่หว่านี่พี่คนนู้นเป็นคนถ่ายนี่หว่า นะครับ จริงๆผมรู้ว่างานนี้มันไม่ได้เงินเดือนเนี่ย แล้วมันก็รู้ว่ามันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่พี่พร้อมจะทำแต่ ถึงมันจะเป็นความสุขของพี่ก็ตามแต่ว่าเชื่อหรือไม่ว่านอกจากความสุขของพี่แล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นความสุขของพวกเราด้วย นะครับก็ขอบคุณมากๆที่ทำให้กันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าตราบใดที่ยังมีพี่อยู่เนี่ยก็คงจะมีคิมมินแบบนี้ตลอดไปนะฮะถึงจะไม่ได้เล่นด้วยกันจะไม่ได้อะไรด้วยกันถึงตัวจริงๆจะ ไม่ได้เป็นคู่รักกันอย่างที่ใครๆคิดหรือว่า จะไม่ได้เล่นด้วยกันเลยนะครับไม่มีโมเมนต์ด้วยกันเลยแต่ทุกคนก็ยังยืนยันว่าจะอยู่ด้วยกันต่อไปผมก็ยังจะยืนยันว่าจะอยู่ด้วยกันต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะมีกระแสว่ามันจะเป็นวลบีกระแส ว่าพวกเราแม่ง สร้างภาพหรืออะไรก็ช่างเนี่ยผมไม่สนใจทั้งนั้นแล้วนะฮะ พวกเราก็จะเป็นอย่างพวกเราต่อไปนะครับภาพที่ออกมาทุกภาพมันไม่ได้เกิดมาจากการสร้างภาพของพวกเรา มันเกิดจากที่พวกเราสนิทสนมกันแล้วเราก็จะทำแบบนั้นต่อไปมันอาจจะมีภาพหลังที่พวกพี่อาจจะได้ภาพยากนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าพวกเราเลิกสนิทกันหรืออะไรกันนะแต่ว่าพอโดนคำนี้ขึ้นมาเราทั้งสองคนต่าง เขาเรียกว่า ระมัดระวังตัวทำอะไรก็กลัวไปหมดด้วยความที่เรายังเป็นเด็กในวงการบันเทิงถึงผมอายุเยอะครับแต่ผมก็ยังเป็นเด็กในวงการบันเทิงนี้ผมรู้สึกว่า ผมกลัวไปหมดที่จะทำอะไรผมไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้น้องผมไม่กล้า เดินเข้าไป อะไรมากมายเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมกลัวครับ ผมกลัวที่ ผมกลัวที่ ว่าถ้าผมทำลงไปแล้วจะโดนด่าไหม วันนี้ทุกคนแสดงให้ผมรู้แล้วฮะว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องมาสนใจคนแค่4-5คนที่มันไม่ชอบอะไรพวกนี้ ผมกลัวมาโดยตลอดนะสำหรับถ้าถามเรื่องความเห็นของคิมินนะ ผมกลัวมาตลอดผมกลัวคนที่ชอบ โอ๊ตมินมินโอ๊ตผมกลัวคนที่ ชอบนะมีนผมชอบคนผมที่ก็มินต่างๆนานาผมกลัวว่าเขาจะเกลียดผมเขาจะไม่ชอบผม แต่วันนี้ผมรู้แล้วฮะว่าคนในห้องเองเนี่ย โอ๊ตมินมินโอ๊ตเยอะแยะมากแต่ทำไมเขาฟังเราทุกวันเขาก็ยังไปกับเราได้เขาก็ยังอะไรได้ผมเชื่อว่าทุกอย่างถ้าเรามันเป็นตัวของตัวเองเนาะมันจะสร้างทุกอย่างด้วยความสวยงามแล้วมันก็จะไม่มีใครมาด่ามาว่าเรา ถึงอาจจะมีบ้างครับบางคนที่มีวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันออกไป แต่ผมเชื่อว่า ยังไงก็ ผมจะทำนี้ดีสุดละกันวันนี้1เดือนครับของคิมินครับเป็นบ้านเล็กๆนะฮะที่ผมเองก็ไม่ได้เข้าไปขอบคุณเขามากเท่าไหร่วันนี้ก็ขอขอบคุณด้วยบางคนผมกลัวบางคนน้อยใจนะว่าผมให้ไปโฟกัสกับ Dalmatian Boy มากเกินไปผมไปโฟกัสกับ คิโมนิสมากเกินไปหรือเปล่าไม่หรอกครับผมโฟกัสกับทุกที่ฮะเพียงแต่ว่า เราได้เจอกันมากมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองผมไม่รู้ไงครับเอาจริงๆทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าเจ้าของเพจบ้านเป็นคิมินคือใครนะฮะแต่ผมรู้แค่ว่าเขาคือคนคนหนึ่ง ที่ น่ารักมากๆจริงๆครับ ผมขอบคุณมากๆจริงๆฮะยังไงก็ ฝากติดตามพวกเราด้วยแล้วกันฮะ อ่ะโอเคฮะ ผมไม่รู้ว่าวันนี้จะ ขอบคุณยังไงนะฮะ แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ ไม่รู้สิมันตื้นตันใจนะมันตื้นตันใจจริงๆที่แม่ง มีคนมาชื่นชอบเรา จะเล่าให้ฟังก็ได้ว่าเข้ามาตอนแรกเนี่ย ไม่มีความหวังเลยนะไม่มีความหวังว่าเราจะได้มาอยู่ในจุดนี้แล้วเราจะได้มีคนที่ชื่นชอบเราแบบนี้ฮะ ผมโคตรมีบุญเลยผมบอกเลยว่าผมโคตรมีบุญเลยผม ดีใจมากๆแล้วก็หวังว่า ไอ้บุญที่ผมทำมาเนี่ยมัน จะทำให้ตัวผมเนี่ยได้มีความสุขต่อไปรวมถึงน้องน้องผมก็ได้ก็ดีเช่นกันฮะ ผมเคยคุยกับทั้งซีฟ่าครับทั้งมินครับทั้งแบงค์ทั้งทุกคนนะครับเราคุยกันว่า เราโชคดีแค่ไหนที่ได้มาที่นี่ ที่นี่ถามว่ามีข้อเสียอะไรไหมมีครับทุกวงการทุกสถานที่มีข้อเสีย แต่สิ่งหนึ่งที่รู้แล้วว่ามันไม่มีข้อเสียเลย คือแฟนคลับครับ ที่เขาแทนตัวเองว่าติ่งติ่งติ่งจนบางครั้งตอนแรกๆผมเรียกว่าพี่พี่เป็นติ่งใครอ่ะผมก็เผลอพูดไปแบบงงๆแต่จริงๆแล้วต้องใช้คำว่าแฟนคลับใช่ไหม เออนั่นแหละ เขาน่ารักนะ ถึงบางคนเวลาใน Twitter จะออกแนวแบบบอกรักเราตลอดเวลาและตัวจริงก็ชอบทำหน้าบึ้งๆก็เถอะ หลายๆคนเป็นแบบนั้นนะฮะ ไม่รู้ว่าเกิดจากความเขินหรือว่าส้นตีนอะไรนะครับผมแต่ว่า <laughs> ผมก็รู้สึกว่าผมเข้าใจว่าเขานะ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันนะฮะ แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตโฟกัสไปที่ บ้านคิมมินแล้วกันเนี่ยเพราะว่า